สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงที่ สวนสัตว์เหรอนะขอดูหน่อย สวนสัตว์เขาเขียวนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ นี่ จอดรถเรียบร้อย มามานี่มานี่แล้วพาเด็กไปดูไอ้ดูสัตว์หน่อยครับ นี่นี่นี่พวกเรา หมูปีจุ่มน่องหมูปีจุ่มหนอง นี่พาเด็กไปเที่ยว
เร็วๆเขารู้นะ
อันนี้มันไป
ไม่เห็นข้างหน้าเหรอ
เห็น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 นะ
เห็นอันนี้เลยเหรอ
นี่ขึ้นมาตั้งหลัง
อ๋อ น่ะ
เอาเนี่ยมาแล้ววะ
เนี่ยเห็นข้างหน้าอย่างอ๋ออันนี้ตรงนี้ยัง
อืม
อันนี้มันต้องออก
อ๋อพี่เราซื้อเท่าไหร่ถ่ายรูปได้ด้วย
ถ่ายรูปได้อยู่เดี๋ยวซื้อหน้าหน่อยอ่ะ
พันกว่า
สี่พัน ไปครับทุกคนเรากำลังเดิน กล้องไปไหน พาเด็กไปดูตัวสัตว์ครับมี น่าจะมีทุกอย่างนะนะเฮ้ยเดี๋ยวมันตกใส่หัว คืออะไรเนี่ย มันคืออะไรทุกคน มันเหมือนหมักหมักขาดนะนะเมื่อเขาเลยนะเอาเดี๋ยวมันใจก่อน อันนี้คืออะไรไปดูอะไรเนี่ย รอก่อนรอพวกเราก่อนครับ เดี๋ยวไปดูตัวสัตว์ข้างในครับ